เมียคนสวยกินอะไรคะเนี่ย กินตัวโยกไปโยกมาดูทุกคน กินทาโร่ อร่อยเลยทุกคน งับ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 อร่อยไหมเมีย สนุกมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวอาหารมาแล้วไปดูอาหารกันนะคะว่าเป็นยังไง
ข้าวไข่เจียวค่ะทุกคน อันนี้ประมาณ 55 บาทนะทุกคน ข้าวไข่เจียวพร้อมซอสน้ำพริกนะคะ แล้วเราก็มีส้มตำด้วยนะคะ ส้มตำมาดูส้มตำ อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะทุกคน สีสวยเชียว น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ราคา65 บาทนะคะทุกคน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ เดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ทุกคน หน้าตาดีทีเดียว อันนี้ประมาณ 95 บาทนะทุกคนดู ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมบึงห้อยขา มีซุ้มมากมายตั้ง 91 ซุ้มนะคะ ทุกคน ร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมบึงนะคะ ทุกคน มีซุ้มตาข่ายนั่ง เนี่ย มีซุ้มตาข่ายให้นั่งแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่ามีซุ้ม 51 ซุ้มนะคะ แล้วก็มีชมมะม่วงอกร่องด้วย มะม่วงอกร่องนี่จะเป็นต้นมะม่วงอะนะบ้านเนาะ เนี่ยต้นมะม่วงรอบๆเลยทุกคน อาหารนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ข้าวกะเพราพวกข้าวผัดต่างๆนะคะ มียำแซลมอน มีกาแฟสด มีหมูสะเต๊ะ มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เขามีข้าวเหนียวแล้วมีโรตีด้วย มีกาแฟ มีเครื่องดื่ม มีครบครันเลยค่ะ ที่เนี่ยบรรยากาศดีนะคะ ทุกคน ก็แวะมาได้นะคะ ทุกคน และที่สำคัญก็ให้น้องหมาเข้ามาด้วยนะคะ ทุกคน ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนมานั่งชมบัวนะคะ บึงบัวเยอะมากเลย แล้วก็มีเขาทำน้ำพุตรงกลางนะคะ แต่ละซุ้มก็เยอะมากๆ แล้วก็มีพัดลมมีที่นั่งให้นะคะ ทุกคน ส่วนอาหารก็อร่อยนะคะ มีที่จอดรถเยอะเลยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ